สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้โชว์ดูของสะสมย้อนวันวานกันอีกทีนะครับ ชุดนี้เป็น Happy Meal ของ McDonald's นะครับ ออกเมื่อปี 1998 ชื่อว่าชุด McSpace นะครับ ก็เมื่อประกอบเสร็จก็จะได้ ตัวยาน จรวดอวกาศลำใหญ่ เด็กผู้ชายคงชอบนะครับ ตั้งโชว์ก็ได้เอามาเล่นก็ได้ ชุดนี้ก็จะประกอบด้วย4ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแรกเป็นหัว ชิ้นที่2ก็เป็นตัว ชิ้นที่3 4ก็เป็นฐาน ชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นเปิดออกมาก็จะเจอเจ้ากิมเมสนะครับ ปีศาจสีม่วง ก็จะคือชิ้นนี้ จะสะดวกที่ว่า มันจะมี ตัวการ์ตูนปั๊มอยู่ในหัวเลยเหมือนในตัวยานเลย เราก็ใส่ไม่ผิดแน่ๆนี่เวลาจะใส่เราก็ใส่เข้าไป ปิดฝา ก็จะ ชิ้นที่2ก็จะเป็นตัวพี่โรโน่ของเรานะครับ ยืนกลางแขนเอาตุ๊กตาออกมาเล่นได้เหมือนกัน จะมี รูปปั๊มที่ตัวยานเลยว่าเป็นของใคร ตัวที่3ก็จะเป็นนกสีเหลือง น้องเบอร์ดี้เรานะครับ ประกบเข้าไป มาชุดยานรถถัง ส่วนนี้จะแฮมเบอร์ก้า มาพร้อมกับตัวเอเลี่ยน ใส่เข้าไป แล้วก็ปิด เมื่อนำมาประกอบกันนะครับ นอกจากเราประกอบวิธีธรรมดาได้แล้ว เราสามารถเปลี่ยนแปลงการประกอบได้อีก ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีชุดนี้หลายชุดนะครับเราสามารถต่อเป็นยานแยะลำยักษ์ได้เลย นี่เป็นต้น แล้วแต่การออกแบบจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะครับ โอเค ชุดนี้จบลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ชุดหน้าสวัสดีครับ